ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Go Fishing ฮะ ช่วงนี้เนี่ยท่านผู้ชมหลายคนนะครับ คอมเมนต์มาในช่อง YouTube ว่าพี่ครับ ลองเล่น map ตกปลาหน่อย จนผมมาเจอเจ้า map นี้ฮะ Go Fishing ก็ตามชื่อ map เลยครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมคงจะมาตกปลาอย่างแน่นอนครับ และนี่ดูเหมือนว่าจะเป็น map ตกปลาน้องใหม่ไฟแรงด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้มีคนเล่นสูงสุดถึง 26,000 คนณเวลานี้ท่านผู้ชมถือว่าเยอะมากๆเลยนะและตอนนี้ผมเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันดับแรกที่เราต้องมีนั่นก็คือเบ็ดตกปลาฮะ และโอ้คลาสสิกมาก เบ็ดตกปลาแบบไม้ฮะ ถ้าเกิดผมจะตกปลาเนี่ยผมก็ต้องมายืนที่ท่าเรือแบบนี้ แล้วก็คลิกซ้าย โอ้ ถ้าเกิดคลิกค้างไว้ฮะ จะเพิ่มโชคและโอ้ เดี๋ยวมีเป้าให้เรากดด้วยเหรอ โอเค ผมต้องกดสินะ เหมือนได้ warm อิมแลบเลย <laughs> อุ้ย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 ได้ปลาแล้วไวมาก และได้ม้าน้ำ1ใน 20 และด้านซ้ายมือเหรอฮะมีกระเป๋าอยู่ ซึ่งเจ้าม้าน้ำตัวนี้ราคาเท่าไหร่ และสามารถที่จะทำเป็นระดับ Gold หรือว่าระดับสีทองได้หรอ ในกระเป๋าเราเนี่ยจะมีในเรื่องของปลาครับ แล้วก็เบ็ดตกปลา ส่วนตรงนี้เป็นกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าตรงนี้มีในเรื่องของเหยื่อฮะ ซึ่งเหยื่อเนี่ยจะคูณในเรื่องของพลัง Energy แล้วก็โชคด้วยเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนนะเจ้าแบบนี้มีให้อัปเกรด skill ด้วยครับ ตอนนี้ผมมี point อยู่ที่ 1 เราสามารถที่จะอัพในเรื่องของตกปลาไวขึ้น หรือว่าพลัง หรือว่าจะเป็นโชคในการตกปลา ผมว่าผมจะเน้นไปที่พลังเป็นหลักดีกว่าไหมและนี่เป็น index ฮะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เขาจะบอกเลยครับว่าโซนไหนตกได้ปลาอะไรบ้าง ยากสุดคือเท่าไหร่อ่ะ1ใน 30 ล้านเหรอตัวนี้ เจ้าแบบนี้เป็น RNG เหรอ What อยู่ๆก็เจอ map RNG แนวตกปลาและโอ้ร้านค้า เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกันนะ ซึ่งเราสามารถที่จะมาขายเจ้าปลาได้ที่ตรงนี้ฮะ เป็นโจรสลัดรับซื้อปลา เราสามารถที่จะขายแบบนี้ได้เงินมา 46 บาท จากนั้นเราสามารถที่จะซื้อในเรื่องของเหยื่อตกปลาแล้วก็เบ็ดได้ถูกไหมเหยื่อตกปลาราคาเริ่มต้น 25 ครับ และถ้าเกิดเบ็ดล่ะ เบ็ดราคาเริ่มต้น 100 งั้นผมซื้อในเรื่องของเหยื่อตกปลามาก่อน และตรงนี้มี booster ให้ซื้อด้วยครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกันนะ ถ้าเกิดเราซื้อเหยื่อตกปลามาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมากดใช้ตรงนี้ด้วยฮะ นี่คือเจ้าเหยื่อตกปลาแบบ Apple ฮะ คูณพลัง 1.1 Energy 1.1 Energy ตรงนี้คือความไวในการตกปลานะครับ แล้วก็คูณโชค 1.2 ซึ่งผมมีเจ้าเหยื่อ Apple แค่อันเดียวนะด้านซ้ายมือ ถ้าเกิดผมตกก็คือหมดเลยถูกไหมลองดูว่าผมจะได้ตัวอะไร ขอ1ใน 100 ได้ไหมอยู่ๆก็เจอ map RNG เฉยเลย โอเค มาครับ มาครับ อู้1ใน 3 น้อยกว่าเจ้าม้าน้ำอีก เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกว่าผมได้ปูมาเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มาลองขายเจ้าปูดูหน่อยครับ sell all ได้เงินมา 125 125 สามารถที่จะเปลี่ยนเบ็ดตกปลาได้แล้วนะ เบ็ดเหล็กฮะราคา 100 โอเค ซื้อมาครับ เจ้าเบ็ดอันนี้คูณพลัง 1.3 ตกไวยังไม่เพิ่มนะ แต่ว่าเพิ่มโชคขึ้น 2.0 เลยและเดี๋ยวก่อนทำไมผมได้เหยื่อนิวเคลียร์มาจากไหนก็ไม่รู้ คือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย เหยื่อนิวเคลียร์เนี่ยแพงมากเลยนะ เหยื่อนิวเคลียร์หรือว่า nuke ฮะราคา 250,000 ต่อ 1 อัน คือถ้าเกิดผมใช้ตอนนี้มันน่าจะไม่คุ้มถูกไหมผมต้องมีเบ็ดที่ดีกว่านี้ก่อน แต่จะว่าไปแล้วตรงนี้มีหนองน้ำมาดูซิว่าตรงนี้มีตัวอะไรบ้าง ลองตกดูครับว้าว1ใน 16เหรอ แต่ถ้าเกิด1ใน 16 นะครับ ผมคิดว่าน่าจะราคาไม่แพงนะ <laughs> โอเค ตกต่อฮะโหเดี๋ยวก่อน cutscene What เดี๋ยวตัวอะไรอะ Blobfish มี cutscene น่ารักมากเลยและหน้าตาคือแปลกมาก <laughs> ขอดูก่อนนะว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดผมขาย 221เหรอ โอเค งั้นขายหมดเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 300 ซึ่งก็ยังไม่เยอะเลยนะ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม ผมสามารถที่จะคูณเบ็ดได้เหรอ จากเบ็ดที่จะตกได้ทีละ1ก็จะกลายเป็นตกทีละ2โอเค ลองดูฮะ 99 Robux จาก 1 กลายเป็น 2 หมายความว่าผมจะตกได้ทีละ 2 ตัวเหรอ โอเค ไหนลองดูฮะ โอ้จริงด้วยฮะ เดี๋ยวนะ ผมมีเอ็นตกปลา 2 อัน จากการซื้อเจ้า game pass ตะกี้นี้ และก็ได้ปลาแบบ 2 ตัว โอ้โห ประหยัดเวลาสุดๆ ไปเลยเจ้าแบบนี้ มาต่อฮะ เราสามารถที่จะเพิ่มจาก 2 เป็น 3 ได้ครับ 199 Robux ซึ่งจะหมดเวลาใน 12 ชั่วโมง เหมือนกับเจ้า map เพจ RNG หรือว่าเพจโกเลยอะและจากคูณ 3 เป็นคูณ 4 299 Robux สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกส่งไวภายใน 1-30 นาที ก็แนะนำร้าน JB Top Up เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะ แวะไปใช้บริการกันได้ฮะ 299 Robux แล้วก็จากคูณ 4 เป็นคูณ 5 399 Robux อยากจะรู้จังเลยว่าจะมีสูงสุดที่คูณเท่าไหร่นะ โอ้ยังไปคูณ 6 ได้อีกเหรอ อ่ะ มาคูณ 6 ฮะ 499 Robux แล้วก็จากคูณ 6 ไปคูณ 7 599 Robux โอเค ผมจะพอที่ 8 นะ เพราะว่าราคา 800 Robux เลยหมดแล้วสูงสุดคือคูณ 8 และเดี๋ยวก่อนนะ ผมสามารถที่จะซื้อเบ็ดตกปลาได้ครับ มีตั้งแต่ 1 ใน 5 ถึง 1 ใน 99 และมี 2 กล่องเหรอ แน่นอนว่ากล่องนี้แพงกว่าต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่จะว่าไปแล้วขอซื้อ game pass ก่อนแล้วกันนะ คูณ 2 โชคครับ 199 Robux ผมจะได้โชคดีแล้วก็ตกได้ปลา rare ๆฮะ แล้วก็คูณ 2 ความแข็งแกร่ง 399 Robux ดูคลิปนี้แล้วถูกใจ game pass อันไหนซื้อตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปซื้อตามจะดีกว่า เพราะว่าราคาก็แอบแพงอยู่นะ คูณ 2 speed หรือว่าความเร็วในการตกปลา เงินคูณ 2 799 Robux ฮู้อันนี้ราคาแอบแพงนะเนี่ย โอเค 800 Robux ฮะ กระเป๋าใหญ่ขึ้น 299 Robux อันนี้ขาดไม่ได้ท่านผู้ชม มาฮะ มาลองตกปลาดู ดูซิว่าผมจะตกได้ 8 อันหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ตกได้ 8 อันจริงๆด้วย ผมไม่เคยเห็นการตกปลาที่ไหนมีแบบนี้ฮะ โอ้โห และได้ปลารัวมาก รัวแบบรัวสุดๆ ส่วนใหญ่ผมจะได้เจ้าม้าน้ำแล้วก็ปลาปักเป้ามานะครับ ว่าแล้วก็มาขายที่ตรงนี้เลยแล้วกัน ได้เงินมา 1,000 ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเงิน 1,000 เนี่ยเราสามารถที่จะมาซื้อเบ็ดแบบสายฟรีได้นะ และก็สามารถที่จะซื้อในเรื่องของขวดยาได้ด้วย แต่แน่นอนครับว่าดูคลิปนี้แล้ว ถ้าเกิดจะให้ผมซื้อเบ็ดสายฟรีเนี่ยก็น่าจะไม่สมกับเป็นผมสักเท่าไหร่นะ เบ็ดสายฟรีที่แพงที่สุดครับ ราคา 95 ล้าน คูณพลัง 60 เหรอ คือถ้าเกิดผมเปิดเจ้ากล่องนี้ท่านผู้ชมฮะ ราคา 999 Robux เปิดได้ 3 กล่อง แล้วได้ 1 ใน 99 เนี่ย มันจะมากกว่า 60 หรือเปล่า มาดูกันฮะ อันนี้ผมลองซื้อให้ดูเลยว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ เผื่อว่าจะหลังหัก โอเค มาครับ 3 กล่อง และโอ้ RNG สุดๆ มาดูกัน 1 ในเท่าไหร่ โอ้1ใน 5 2 อันแล้วก็1ใน 32 1 อันเหรอโอ้ท่านผู้ชมฮะนี่คือเบ็ดตกปลาแบบนิวเคลียร์ครับ คูณพลังอยู่ที่ 54 คูณความไวในการตก 2.1 และคูณโชค 72 ฮะ เป็นระดับ cosmic เลย แต่ว่ามันก็ยังสู้เบ็ดสายฟรีที่แพงที่สุดไม่ได้นะ คือถ้าเกิดผมได้1ใน 64อ่ะมันอาจจะดีก็ได้นะ อีก 999 Robux ฮะ ถ้าเกิดไม่ได้1ใน 64 เนี่ย เดี๋ยวจะพอก่อนแล้วกันนะ โอเคมาครับ คือถ้าเกิดผมได้เบ็ดซ้ำเนี่ย ผมจะได้เงินคืนมาฮะ อดได้1ใน 64 แน่เลย ได้ไหม หุย ได้ฮะ1ใน 64 ที่ตกปลาแบบ lightsaber ครับ คูณพลัง 60 คูณความไว 2.5 คูณโชค 80 ที่ผมสุ่มได้คือเบ็ดสายฟรีอันสุดท้าย lightsaber ราคา 95 ล้าน ซึ่งผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า1ใน 99 เนี่ยผมยังไม่ได้นะ มันน่าจะออกยากมากๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าเบ็ดตกปลา lightsaber จะทำให้ผมนั้นตกได้ปลาอะไรบ้าง และไปเลยครับ มาดูซิว่าจะไวแค่ไหน เร็วแค่ไหน และ What คือมันไวแบบไวสุดๆไปเลยท่านผู้ชม แต่ดูเหมือนว่าปลาเนี่ยจะ1ใน 30 1ใน 60 ทั้งนั้นเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถที่จะทำให้ปลากลายเป็นสีทองได้ครับ ต้องใช้ปลาที่ซ้ำกัน 5 ตัว กลายเป็น Golden Goldfish เป็นปลาทองแล้วก็ยังเป็นปลาทองขึ้นไปอีกเหรอ แต่ว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 1 ล้านเลยนะ ถือว่าผมมีเงินเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมจะเอาเงินที่ได้ฮะ มาซื้อในเรื่องของขวดยาสักหน่อยแล้วกัน เพิ่มโชคคูณ 5 โอ้ แล้วก็เพิ่มพลังคูณ 5 ราคาแอบแพงนะเนี่ย แต่อย่าลืมนะครับว่าเราต้องใช้เหยื่อตกปลาด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเหยื่อสักหน่อยแล้วกัน ผมเอาเจ้าเหยื่อกาแล็กซี่แล้วกันฮะ เพราะว่าเงินมีน้อยนะครับ โอเค ซื้อมาเรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมที่จะกดใช้งานด้วย มี 10 อันเองเหรอ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยผมสามารถที่จะไปเกาะอื่นได้ใช่ไหม ถ้าเกิดผมจะไปเกาะอื่น โอ้ ต้องใช้เงินนี่นา แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถที่จะใช้ Robux ได้ครับ เอาละผมเอาสปีดโบ๊ทละกัน เพราะว่าเร็วสุดฮะ ความเร็ว 10 เต็ม 10 เลย 399 Robux ฮะ โอ้โห เข้ามาเจ้า map นี้เสียเงินรัวๆเลย แล้วก็ spawn มา ถ้าเกิดผมอยากจะตกได้ปลาดีๆฮะ ผมต้องไปที่ Toxic Zone เหรอ Toxic Zone อยู่ไหนเอ่ย อยู่นู่นเลย โอ้โห 4,500 เมตร ไกลมากๆท่านผู้ชม คือถ้าเกิดในคลิปนี้ผมตกได้ปลาที่ rare ที่สุดมันจะเป็นยังไงอ่ะ คือถ้าเกิดตกในคลิปนี้ได้มันคงจะตลกนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะเริ่มเล่นเจ้า map นี้ได้ 10 นาทีเท่านั้นเอง และตอนนี้ผมเข้าสู่โซน toxic เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเกาะ toxic ฮะ เกาะที่รวมไปด้วยพิษอันมากมาย แต่ตามหลักแล้วเกาะนี้จะต้องมีในเรื่องของเบ็ดตกปลาใหม่ หรือไม่ก็ เอ๊ะ จะว่าไปเจ้า map นี้เขาไม่มีสัตว์เลี้ยงนี่นะตรงนี้มีร้านค้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีที่ขายปลาเหมือนเดิม โอเค เพราะฉะนั้นผมจะลองตกที่ตรงนี้แล้วกันนะ มาฮะ super perfect ครับ แล้วก็ลองตกและ โอ้ what เลเวลผมขึ้นรัวๆเลย มันเกิดขึ้นไวมากท่านผู้ชม มันเกิดขึ้นไวมากๆ ผมได้เจ้าปลาฉลาม toxic มาครับ 169,000 กิโล คือถ้าเกิดผมขายจะได้เงินเท่าไหร่ อันนี้ผมอยากรู้ การที่ผมมาเจ้าเกาะนี้มัน easy มากเลย ขายทั้งหมดได้เงินมา 600,000ท่านผู้ชม ตกแค่รอบเดียวได้เงิน 600,000 มาขออีกรอบหนึ่งฮะ อีกรอบหนึ่ง และโอ้ ตอนนี้เลเวลผมขึ้นแบบรัวๆ และผมได้เจ้าปลาหมึกมาเหรอ 1 ใน 500,000ท่านผู้ชม 1 ใน 500,000นะหนัก 400 กิโลวิหนักอยู่นะเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมต้องได้ 1 ใน 1 ล้านอยู่แล้วนะครับโหเลเวลขึ้นรัวๆเลยว่าแล้วก็แวะมาอัปเกรดในเรื่องของ speed โชค แล้วก็พลังสักหน่อยดีไหมพลังอ่ะฮะ ปกติแล้ว map ตกปลาจะต้องตกได้ปลาหายากยากมากๆถูกไหมแต่ว่านี่ฮะท่านผู้ชม <laughs> easy มากผมลองเปลี่ยนที่ตกปลาสักหน่อยครับ ตรงนี้มีแอ่งน้ำฮะอ่ะเรามาลองตกที่แอ่งน้ำตรงนี้ดู แต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดผมตกแล้วมันเป็นแบบนี้ผมต้อง reset ตัวละครนะครับ ต้อง reset ตัวละครใหม่เพราะว่าเจ้าเกมนี้ยัง bug อยู่นะ เอาละลองขายดูฮะว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ขายเรียบร้อยได้เงินมา 4 ล้าน โอ้โห โอเค เงิน 4 ล้านแบบนี้ผมขอซื้อเหยื่อที่แพงที่สุดเลยแล้วกันนะ เหยื่อที่แพงที่สุดนั่นก็คือเจ้า Black Hole ฮะ ราคา 500,000 ต่อ 1 อัน คูณพลัง 5 เท่า คูณความเร็ว 3 เท่า และคูณโชค 200 แต่ว่าผมซื้อได้แค่ไม่กี่อันเองฮะ หมดเรียบร้อยได้ 8 อัน โอเค แต่ว่า 8 อันนี้น่าจะโชคดีมากๆ ว่าแล้วก็กดใช้มาเลยครับ ผมจะลองตกที่ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ไปฮะ สุดแรงเกิด มาดูกัน อู้ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมถูกไหมโอเค ตอนนี้เหลืออีก 7 อันครับ โอ้โห ไม่มี cutscene เลยเหรอ คือเจ้า map นี้นะครับ ถ้าเกิดเราตกได้ปลาหายากเนี่ย เขาจะมี cutscene นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี นี่คือผมใช้เบ็ดสายฟรีที่ดีที่สุด แล้วก็เหยื่อสายฟรีที่ดีที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวทำไมเจ้าตัว1ใน 3 ล้าน หรือว่า1ใน 30 ล้านถึงออกยากจังเลย ดูเหมือนว่าผมจะต้องซื้อเจ้า game pass อันนี้ครับ ขายที่ไหนก็ได้ 149 Robux อันนี้ผมขี้เกียจเดินไปขายเองนะ ผมก็เลยซื้อเจ้า game pass อันนี้มา ซึ่งบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับ ขายทั้งหมดเลย อ่ะ เรียบร้อยได้เงินมา 6 ล้านครับ 6 ล้านแน่นอนว่าต้องมาซื้อเหยื่อที่ดีที่สุดเหมือนเดิมท่านผู้ชม ได้เจ้าเหยื่อ Black Hole มา 12 อันครับ มาดูกัน 12 อันนี้ผมจะได้ 1 ในหลักล้านหรือเปล่า ในคลิปนี้เนี่ยผมต้องได้ 1 ใน 1 ล้านขึ้นไปฮะ คือถ้าเกิดได้ต่ำกว่านั้นเนี่ย มันจะไม่ภูมิใจนะสิ โอ้โห เจ้าเหยื่อ Black Hole ผมจะหมดแล้วฮะเหลือ2อันสุดท้ายและ cutscene ก็ยังไม่มามันอยู่ในทะเลนี้หรือเปล่าปลาหลักล้านเขาอยู่ในนี้ใช่ไหมว่าแล้วก็อัปเกรดโชคฮะตอนนี้โชคผมอยู่ที่หลักร้อยแล้วนะผมสามารถที่จะ reset ได้ไหมผมอยากที่จะ reset แล้วก็มาอัพโชคอย่างเดียวอะแต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำเจ้าปลาให้กลายเป็นระดับโกหรือว่าระดับสีทองได้นะครับจะคูณเงิน 7.5 เท่าเลยนะ เพราะฉะนั้นฮะเรามา craft ปลาทั้งหมดให้กลายเป็นระดับโกดีกว่าครับดูซิว่าจะได้เงินเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ1ใน 500,000 ทำมาเป็นระดับโกเลยแล้วก็ขายทั้งหมดได้เงินมา13ล้านโอ้ ดูเหมือนว่าจะได้เงินเยอะขึ้นจริงๆนะและก็เหมือนเดิมครับเราต้องซื้อเหยื่อที่ดีที่สุดซื้อให้หมดไปเลยดูซิว่าได้มากี่อันผมได้เจ้าเหยื่ออันนี้มา28อันโอเคเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราจะล่องเรือไปกลางทะเลสักหน่อยเพื่อที่จะหาปลาหลักล้านนะผมรู้สึกว่าตรงนี้น้ำตื้นเกินไปนะครับปลาใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องอยู่น้ำลึกๆถูกไหมอันนี้เนี่ยผมคิดเองเออเองทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ดูเหมือนว่าตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแต่เกาะ toxic อันนี้อันเดียว ผมว่าตรงนี้แหละกำลังเหมาะเลยจอดเรือครับแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้มาหลักล้านต้องมาแล้วนะหลักล้าน <laughs> ไม่มาฮะยังไม่มาอุ้ยเดี๋ยว what เดี๋ยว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 มีอะไรแปลกๆตรงนี้นี่คืออะไรทำไมมีเหมือนกับหลุมอะไรสักอย่างหนึ่งและหายไปแล้วผมได้อะไรมาหรือเปล่า ผมได้มาแล้วท่านผู้ชมฮะผมได้มาแล้วครับ <laughs> 1ใน3,500,000 โอ้ my god ท่านผู้ชมนี่คือเจ้าตัว Toxic Boob หรอเดี๋ยวนะ1ใน3,500,000ท่านผู้ชมว้าวงั้นแสดงว่าทฤษฎีผมน่าจะเป็นจริงถูกไหมออกมาตกปลากลางทะเล งั้นถัดไปก็ต้องเป็นเจ้าตัวนี้แล้วไหม1ใน8,500,000มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับว่าแล้วก็หย่อนเบ็ดเลยอยู่ๆก็ได้แบบงงๆฮะแล้วตอนนี้ผมเหลือเจ้าเหยื่อ Black Hole อันสุดท้ายครับเจ้า Toxic Boob จะออกมาไหมไม่ออกฮะ <laughs> โอเคเราจะขับเรือเพื่อไปขายฮะประเด็นก็คือถ้าเกิดผมกดขายทั้งหมดเนี่ยเจ้า Toxic Boob ตัวนี้ผมจะหายไปหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะหายไปนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะล็อกได้อะ โอเคลองกดโอ้โหหายไปจริงด้วยปลาผมหายไปแล้วครับแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ยผมมีประวัติอยู่ที่ index แล้วครับว่าผมตกได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับ1ตัวเอาละรอบนี้ผมจะออกมาจากเจ้าเกาะ Toxic ไกลหน่อยแล้วกันนะเพื่อให้เรานั้นเจอกับเจ้าตัว1ใน30ล้านถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสตกได้นี่คือผมจะ OP มากๆแล้วเดี๋ยวก่อนวัดเดี๋ยวนะผมมาสุดขอบทะเลเหรอ เรียกได้ว่าตรงนี้คือ secret ท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนนะผมมีเจ้าเหยื่อนุกอยู่นี่นะโอเคลองใช้เหยื่อนุกดูครับ1อันเอาละแล้วก็ลองตกดูเกลือเหมือนเดิมฮะเพราะฉะนั้นใช้ Black Hole ดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเหยื่อ Black Hole 60 อันเนี่ยผมจะตกได้ปลาอะไรบ้างแล้วผมจะได้เจ้า1ใน30ล้านหรือเปล่ามาดูกันนะท่านผู้ชม ว้าวเดี๋ยวนะผมได้อีกแล้วเหรอ และน่าจะมี cutscene นั่นไง cutscene แต่ว่าทำไมผมไม่เห็น cutscene หรือเพราะว่าผมมีเจ้าเบ็ดตกปลาเยอะเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวโผล่มา2ตัว ผมได้เจ้า3หัว Toxic Roodon ฮะ โอ้ และได้มา2ตัวพร้อมกันแบบนี้นั่นหมายความว่าอย่างไร1ใน8,500,000 oh my god ท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะโชคดีมากๆเลย คือผมจะยังไม่ขายก่อนนะ คือถ้าเกิดขายเนี่ยหายหมดแน่นอน ว่าแล้วก็เปลี่ยนที่ตกสักหน่อยครับ หูและ cutscene มาอีกแล้ว ตัวอะไรเอ่ย น่าจะเป็น oh my god ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะ cutscene ออกมารัวๆเลยจังหวะนี้ มันคือเจ้าตัวสุดท้ายเหรอ ผมตกได้เจ้า Mouse Monster ท่านผู้ชมฮะ1ใน 30 ล้านครับ นี่คือระดับ World Secret เลยเหรอ oh my god เดี๋ยวนะ ผมขอหยิบขึ้นมาดูก่อนเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ 1 ใน 30 ล้านฮะ หนัก 816 กิโลกรัม ถือว่าหนักมากๆ โอ้โห ค่อนข้างที่จะโชคดีสุดๆไปเลย ตอนนี้เนี่ยผมขาดแค่ตัวเดียวในโซน Toxic นะ ในโซน Toxic เนี่ยผมขาดเจ้าตัวนี้อยู่ครับ1ใน 15 ล้าน ซึ่งผมมาได้เจ้า1ใน 30 ล้านแทน <laughs> โอเค ทฤษฎีผมน่าจะเป็นจริงฮะ เจ้าปลาตัวนี้อยู่น้ำลึกจริง ๆ ด้วย โอเค มาฮะ ยังเหลือเหยื่ออีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นต้องได้แล้วครับ1ใน 15 ล้าน และ cutscene มาอีกแล้วครับ ขอดู cutscene หน่อยว่าตัวอะไรจะออกมา โอ้ ตัวอะไรอะดูไม่ออกเลย ขอดูในกระเป๋าครับ <laughs> ผมได้อีกแล้วเหรอ <laughs> นี่ไง มันโผล่มาแล้วฮะ ซึ่งเราจะไม่เห็น cutscene ครับ ผมได้ครบเรียบร้อยท่านผู้ชม <laughs> ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยในโซน Toxic นะครับ ผมตกได้ปลาทุกชนิด ไม่ว่าจะหายากแค่ไหนเนี่ย ผมก็ตกได้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวที่ rare ที่สุดก็คือเจ้า Mouse Monster นั่นเอง หน้าตาก็จะน่ากลัวมากๆเลยแหละ ถ้าในชีวิตจริงมีตัวแบบนี้คือผมน่าจะอยู่บนโลกนี้ไม่ได้แล้วนะครับ หน้าตาน่ากลัวเกินไปอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหา map ตกปลาใหม่ๆอยู่นะครับ เจ้า map นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆ วงเล็บว่าผมเทพทรูไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยอาจจะดูเล่นง่ายเกินไปหน่อยนะ ก็ถ้าเกิดใครที่จะลองเล่นเจ้า map นี้นะครับผมแนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องเทพทรูก็เล่นได้นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ขายเจ้าปลาตัวนี้เด็ดขาดเลย เพราะว่ามันอาจจะออกยากมากๆก็ได้ และผมดันฟลุกตกได้มานะครับ เพราะฉะนั้นจะขอเก็บไว้แล้วกันนะ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้า map นี้ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะ ก็ต้องรออัปเดตในอนาคตครับว่าจะอัปเดตในเรื่องของเกาะใหม่เข้ามาเมื่อไหร่สำหรับคลิปนี้เนี่ย Good luck have fun เจอกันคลิปหน้าฮะ